ซึ่งเพิ่งเปิดให้บริการล่าสุดช่วงเช้าเมื่อที่ผ่านมา บรรยากาศเป็นอย่างไรเจอปัญหาอุปสรรคอะไรหรือไม่ ติดตามได้จากคุณวุฒินันท์นาฮิมครับ
คุณผู้ชมครับผ่านมาแล้วเกือบ 10 ชั่วโมงสำหรับการเปิดอาคารผู้โดยสารหลังที่ 2 ของสนามบินดอนเมือง เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางไปยังจังหวัดต่างๆ โดยสายการบินทั้ง 7 สายการบินที่บริเวณชั้น 3 เป็นผู้โดยสารขาออก ที่ผมยืนอยู่นี้คือแถวที่ 15 ของสายการบินนกแอร์ผู้โดยสารส่วนใหญ่ยังสับสนการประชาสัมพันธ์ที่อ่อนของท่าอากาศยานไทยในส่วนของสนามบินดอนเมืองนะครับแต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกอย่างเรียบร้อยดีในแต่ละจุดต่างๆ จึงทำให้การเดินทางนั้นถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและยังไม่พบปัญหาใหญ่ใดๆสิ่งที่มีความแตกต่างจากเดิมนะครับก็คือผู้โดยสารที่เคยมาใช้บริการสนามบินดอนเมืองนั้นจะต้องขนสัมภาระเข้าไปยังจุดสแกนก่อนแล้วค่อยนำบัตรโดยสารกับผู้โดยสารนั้นไปเช็คอินเพื่อเข้าไปยังจุดของผู้ที่รองรับผู้โดยสารนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายการบินดอนเมืองหลังที่2นั้นผู้โดยสารไม่ต้องเอาเครื่องสัมภาระต่างๆนะครับเข้าไปยังสแกนแล้วเพียงแค่ใช้ระบบเดียวก็คือเช็คอินแล้วก็สแกนไปในตัวถ้าหากเจ้าหน้าที่พบสิ่งต้องห้ามที่ก่อให้เกิดวัตถุอันตรายหรือว่ามีสิ่งของมีคมอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกผู้โดยสารนั้นมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ร่นระยะเวลาไปได้เยอะเลย เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ NationTV เอาไว้คุณเพชรชั้นเจริญบอกว่าตอนนี้ท่าอากาศยานไทยในส่วนของดอนเมืองกำลังปรับระบบให้อยู่ในระดับมาตรฐานเดียวกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหลังจากที่ผ่านมาสายการบิน low cost airline มีปัญหาระบบเช็คอินล่มหลายครั้งแล้วอาคารหลังนี้นะครับดำเนินการคืบหน้าไปแล้วประมาณกว่า 90% ตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดเพื่อให้สามารถเปิดให้บริการได้รองรับในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีผู้โดยสารใช้บริการประมาณวันละ 100,000 คนส่วนเที่ยวบินจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20% อยู่ที่ 650 ถึง 700 เที่ยวบินต่อวันครับ ทราบไหมครับว่าเขาเปิดเป็นวันแรกที่นี่
ไม่ทราบค่ะ
นี่ครั้งแรกนะครับเนี่ย
เหรอคะ
นี่คุณป้าได้ประเดิมนะครับเนี่ย
เหรอคะโอ้โฮดีจังเลย <chuckles>
แล้ว อยากให้เขาปรับปรุงเรื่องไหนบ้างครับห้องน้ำห้องท่าเป็นยังไงบ้าง
อืมห้องน้ำห้องท่าก็โอเคค่ะ
อ๋อไปลองใช้มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช้มาแล้ว
เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้เป็นยังไงบ้างมีคนบอกตามจุดไหม
ก็ มีค่ะมีค่ะ ที่นี่บริการดีมากเลย
สิ่งที่ผู้โดยสารต้องรู้ถ้ามาใช้บริการสนามบินดอนเมืองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่แถว 9 ถึง 10 ในชั้นที่ 3 จะเป็นสายการบินไทยแอร์เอเชียแถวที่ 11 สายการบิน R Airlines Orient Thai ไทย Lion Air แถวที่ 12 เป็นสายการบินไทย Lion Air เช่นเดียวกันแล้วก็มีไทยสมายด้วยส่วนแถวที่ 14 ถึง 15 เป็นสายการบินนกแอร์สำหรับการบินต่างประเทศให้ใช้อาคารผู้โดยสาร 1 หลังเดิมครับ ดังนั้นคงต้องรอดูอีกครั้งนะครับว่าในช่วงบ่ายถึงเย็นของวันนี้ปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นกับสนามบินดอนเมืองตั้งแต่ระบบการเช็คอินรวมทั้งการสับสนของผู้โดยสารและเจ้าหน้าที่ยังมีอยู่หรือไม่ถ้าไม่ก็จะทำให้สนามบินดอนเมืองนั้นสามารถรองรับขีดความสามารถในการแข่งขันและรองรับนักท่องเที่ยวได้มากถึง 30 ล้านคนต่อปีก็เป็นได้ครับ